เปลี่ยนน้ำมันตัวเดิน นะครับผม นี่ มันจะเป็นแบบนี้ น็อต บล็อกขัน เอาไม่ชัดสี่เหลี่ยมนะครับ ผมไม่ควรถือกล่องให้ปฏินี้ ใส่เข้าไป อืม มันบล็อกสี่เหลี่ยมนะครับ มาร์คทีเป็นหก แต่อันนี้เป็นสี่ การออก อ้าวรู้อีก อืม โอ้ย นอนมันยังใหม่อยู่เลยบ่ นอนใหม่มาก นอนมัน นอนทีละโอ้ยเขาบ่ทันได้เปลี่ยนให้หรือเปล่า
เริ่มเละแล้วมาคือมันเกียบ
เทียนเทียน
เปลี่ยนบุรีมาอย่าง
ดี จี แอล หาคือกัน จี แอล ห้าเหมือนกัน อืม ดำอยู่แล้ว เปลี่ยนทิ้งครับผมก็ดำอยู่ น้อยมากเลยคือน้อยแต่ว่า แสดงว่าเขา ดูให้หรือเปล่าเปลี่ยนให้หรือเปล่า น้อยมากเลย ประมาณนี้ครับประมาณนี้ประมาณนี้ โอ้นะพุ่นก็ เห็นรถเทรลเลอร์ เหลืออีกข้างหนึ่งครับเหลืออีกข้างหนึ่งเหลืออีกหนึ่งข้าง ซื้อเทียนมา ดีเบิดนั่นแหละ อีกหนึ่งข้างนะครับผม บล็อกขันจะเป็น สิบสอง จุดเจ็ด เออนิ้วเลยนี่อย่างไม่รู้มิลบ่ไม่รู้ ครับอันนี้ก็ขันออกเหมือนเดิมอีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวอันนี้ผมขันไปแล้วโอ้ยไม่ออก อืม รูเติมมันใหญ่กว่า มาร์คที นะครับ มาร์คทีผมรูเล็กกว่านี้อีก ที่เติมมัน แต่นี้รูใหญ่ น่าจะเติมง่าย โอ้ยดินดินดิน อ๋อ โอ้ยเกินเกินเกินโอ้ยน่าจะเปิดรูล่างก่อนผมไปเปิดรูบนก่อนโอ้ย อืมเปิดรูล่างก่อนนะครับรูล่างรูล่างก่อน เปิดรูเทิงก่อน เพื่อนเบิด แต่ข้างนี้เยอะกว่าข้างนั้นอยู่ ข้างนั้นน้อย น้ำมันมันก็ไม่ดำเท่าไหร่ อืม น้ำมันดีหรือเปล่า โอเคท้ายแล้วบ่แม่ ขันน็อตเข้าคืนก่อนนะครับผม ขันน็อตเข้าคืนไว้ฉัน <laughs> ขันน็อตกลับขันน็อตใส่ก่อน น็อตใส่กลับมาก่อน ใส่กลับคืนก่อน มันไม่อันล่างวะ มันไม่อันล่างบ่นี่ เช็ดดูก่อน เห็นบ่แม่ เห็นไหม โอ้โหนอนไม่มากเบิ่งเบิ่ง นอนแบบไม่ บาดติโต นอนไหมมากนอนไหมมาก อืม เขาเอ่นเขาอ่านว่ายังแม่เดนบ่นี่แม่นบ่ แม่นบ่วะ เขาอ่านว่ายังภาษาอังกฤษ นี่ขันปิดรูไว้ก่อนนะครับ ขันปิดรูไว้ก่อนเอาดินดินดินโอ้ย ปิดรูไว้ก่อน อืม พอตึงมือก็พอ คอนอยู่ไหน เห็นบ่แม่เห็นบ่เห็นไหม คือถ่ายนิ่งแท้ โอ้ถ่ายนิ่งมากเลยโอ้ตากล้องถ่ายนิ่งมากเลยครับ เอาขอบปอกหนึ่งเนาะมันอยู่เนาะ นะโอเค มันชัวร์ เติมเพราะว่าเป็นขวดน้ำ เติมง่าย น้ำมันเกลีย เบอร์ร้อยสี่สิบ จี แอล ห้า โอ้ยสกิง เติมแบบนี้ครับง่ายดี อันนี้เขาอ่านว่าจังไดไหม เลเวลบ่ ไปว่าหยังระดับบ่แม่นบ่ เติม แม่นนะหรือเปล่า เติมให้มัน ไหลออกรูนี้ครับ ก็พอ นี่ แบบนี้เติมง่าย บางทีเติมยาก รูเล็กบางทีเขารูน้อยกว่านี้อีกแหม รูเล็กกว่านี้อีก นะครับท่านผู้ชม อ้าว ประมาณจักลิตรว่ะ เติมแบบนี้ง่าย ประมาณจักลิตร ประมาณจักลิตร เอาละ มันประมาณจักลิตรวะ เติมให้มันล้นออกรูนี้นะครับแล้วก็พอ ปิดไว้เหมือนเดิมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดไปก่อน มันล้นเผื่อมันล้น ว้ายดินเต็มเลย เผื่อมันล้นครับ เห็นไหมแม่ อ้าวไอ้กอบแก็บขาลายมาแล้วโอ้ยสูตร เสียงเพลงมานี่แม่เลยสายเมามันว่า <laughs> สายเมามาครับสายเมามา เอาใส่ไหมหยัง
นี่แม่เจ้า
อ่าไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ มาเป็นตากล่องแทนแม่คอยแน่ แม่คอยนั่งนิ่งมากเลย สงสัยจะเป็นตะคริวแล้วมั้งขานี้ <laughs> เป็นตากล่องแทนแน่
อ๋อแต่ช่วงว่าอย่างนี้ลืมว่าขึ้นมา
เจ้า เจ้าทายทางนอนคือแม่คอยทายเด้อเพราะว่ามันจังจังสิลงได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมืออื่นนะเจ๋
บ่นี่มัน
<laughs> ขาดเหตุ
นี่มาทายจังสีหน้าไอ้แบบโอ้ยดินตกใส่ไหมเนี่ย
เป็นไงเป็นไงชัก
ก็ดีครับดี
สองสองแกลลอนพอไหมครับ
โอ้ไม่น่าถึงครับพี่น้อง <laughs>
<laughs>
เติมไปเยอะแล้วนะครับผม เติมมันฮอดเลเวลมันนะครับ
นี่ว่าสิบอกจะฟังบอกว่าได้อีกอัดคลิป
เป็นหยังเฮ้ยเดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่งไปจังบอก
เดี๋ยวละเดี๋ยวเศร้าเศร้าอัดคลิปก่อน
เติมให้มันพอดีรู้นี่นะครับ
เกี่ยวกับ
สายเมามากับเสียงเพลงนะครับ
เกี่ยวกับบัตร
ถ้ามีเสียงเพลงนี่แม่นแท้ โมโหมันเติมจากลิตรบ่ได้กาเบิ่ง
ตะกี้พ่อจะเติมไอ้สองขวดด้วยเนาะ
บ่ตัวเดือนมันบ่ฮอด ห้าลิตรหรอกมั้ง
บอสไอ้ ใส่ขวดอะไม่ตะกี้
โอ้โห
สองขวดมันอยู่สามสามลิตรบ่
โอ้ยดินหลายเว้ย อย่าให้ดินมันตกใส่นะครับหล่นออกหรือยัง
ถือว่าเติมเติมคันเก่าตะกี้นะ
หล่นยังจะวะหล่นยังวะ โอ้หล่นแล้วนะหล่นแล้วหล่นแล้วโอ้ยหล่นแล้วหล่นแล้ว
เต็มเต็มครับผมว่า
อ่าสองครั้งมา โอ้จักลิตรที่สันเนาะ
สองสามลิตรเลยพวกไอ้คันเก่าเจ้าถือว่าเติม
นั่นจี เติมบ่หลายเลยขางหนึ่ง อ้าวก็ขันน็อตใส่ครับผมขันน็อตใส่มันจะเป็นน็อตสี่เหลี่ยมนะไม่ใช่หกเหลี่ยม
หมุนไม่ถึกหมุนไม่ถึกทางแล้วก็หวานครับผม
อ่า อืมวาซาน ก็หนึ่งป๊อกนะ อ่า
นี่ใส่วันหนึ่งปอก
โอ้ยไปสามป๊อก
ฝาดไปสามผมนะ
เกินเกินเกิน เอ้ยผ่านไปสามป๊อกเลย
แคทครับ
โอ้ขอซื้อมาแค่หลอนหนึ่งเกินดีนี่โอ้ย
เอาคืนแล้ววะ
อืมบ่เป็นหยังดอกเอาไว้เปลี่ยนน้ำมัน เกียร์
เออเจ้าบ่ไทยเรากี่ว่าอันนี้นะวะ
เย้ยถึงดินถึงดิน
อาจารย์
อ๋อ
คือบ่ไทยเรากี่วัตถุมันนี่
ตัวนี้ทุบดำนะมั้ง
เออ
นี่เพิ่งเคยขาออกมา เรียบร้อยไปหนึ่งข้างนะครับ
โอ้มาค่าอันนี้นะ
เหลืออีกหนึ่งข้าง เหลืออีกหนึ่งข้าง
ไม่ใช่ขี้ดินครับสีสีถลอกเลย
อืม อีกหนึ่งข้างนะ
สายบู๊ครับ
ไปอีกข้างหนึ่งกด stop ไปก่อน
ข้างข้างไหนครับ
กดหาเรื่อง
ไม่มีอะไรทำก็เล่นรถไปเรื่อยๆเพิ่นว่า อะไรเดี๋ยวมันเบ็ดแล้วละมั้ง
เอาถ่ายแล้วบ่
ถ่ายแล้ว
เอา ข้างหนึ่งครับอีกข้างหนึ่ง
แคทครับแคท
เอา
แคทแมวครับแคทแมว
เดี๋ยว เอาไป
ใส่ดับ เอฟ ซี ได้บ่ล่ะ
ใส่ power บ่บ่
แมน
บ่หนาใส่ได้มันเหนืดแฮง
เพราะว่าน้ำตาลแห้ง
มันเหนืดเลยมันเหนืดมันเหนืดโพด
น่าน่าน่าจะได้ดำเหรอครับวะ
อืมเอ้ยดำกว่าไหนมันเหนืดโพดเออน้ำมันเกียร์มันเหนืด
บ่
ใส่ใส่ power ได้อยู่ว่าบ่หนาได้วะ
อืมสิ
เอาดูครับอันนี้ขันน็อต
อ๋อครับ
น็อตสี่เหลี่ยม
เจ้าแคทสามหนึ่งสองครับ
เอาเอา
อ๋อครับ
หนึ่งป๊อกหนึ่งป๊อกนะ
หนึ่งป๊อกหนึ่งป๊อกเมื่อกี้ฟาดไปสามป๊อกครับ นะ
อืม
ตัวนี้ฟาดไปสี่ครับ
เอา ใส่ตัวเดิมครับตัวเดิมยังไม่หมด
จะต้องไปซื้อบอกกล้วยสายแล้ว
บออันนี้มันเติมไง
บ่ไอ้กล้วยไหม
น่ารักกล้วยแบบจังได
ที่ว่ามันมันมีสายนำไหม
โมโหอันนี้เติมง่ายดีข่อยว่าแบบนี้เติมง่าย
เพราะว่าที่เป็นสายหน่อยท่านไม่ก่อยไหมเฮาก็เสียบลงเฮาก็เทเทใส่เลย เติมง่ายแต่มีหกอยู่นะครับ
เออ
ไหลเยิ้มเลยพอนะ
เติมให้มันถึงระดับนะครับ
ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก
แต่ จี แอล ห้าเนี่ยมันมันเหลวเนาะ
แมน
ตั้งแต่ก่อนเติมหยังวะ
ตอนนั้นเจ้า
เที่ยวอิหยังสักอย่างนี่ล่ะ
ซื้อ ซื้อทั้งทั้งฝาไว้ทั้งยังวะ
นืนมากเลย นืดนืนนืนมากเบอร์ร้อยสี่สิบนืนมาก
เออ
แต่อันนี้
อ่า ดูทรงๆน่าจะประมาณสองลิตรครับ
จักสองลิตรจักสามลิตรจักสี่ลิตรก็บ่รู้ดอกมันบ่ได้ข้อยบ่ได้กะเบิ่งข้อยบ่จักเบิ่ง
น่าจะสองนะครับ
น่าจะเหลืออีกเหลืออีกเอาไว้เติมน้ำมันเฟืองท้าย เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายคันใหม่ออก คันใหม่บ่ได้เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายเลย น้ำมันเกียร์คันใหม่ก็บ่ได้เปลี่ยน
ขวด
สองสิบ
ขวดหนึ่งจุดสองห้าครับ
ห้าลิตรห้าลิตร หนึ่งจุดสองห้า
เปล่าครับขวด
โอ้เป๊ปซี่บ่
ขวดใส่น้ำมันไหมครับ
เป๊ปซี่บ่
แมนครับ
จัก
หนึ่งจุดสองห้า
ลิตร เออหนึ่งจุดสองห้าบ่
แมน
อ้าวเปื้อนนะครับพี่น้องโอ้ย
เอาครับ
โอ้อันนี้ใสมากเลย
อื้อหือ
อืม จริง
เติมได้นะครับถ้าใครอยากเมา
ว่าซาน
มาปุ๊บน็อกเลยครับเรียบร้อยจองวัดได้เลยครับ
เติมง่ายดีเว้ย
เจ้าลองปัดไอ้ปากให้มันยาวกว่านี้
ไม่งั้นข่อยไปตาสันว่ามันขาดนี่เนาะ
อืม
อ้าวไม่รู้กี่ลิตรแล้วครับ
เอาละครับ
เยอะ
อ่าตีตีไปน่าจะประมาณลิตรหนึ่งแล้วครับ
สามบ่
ลิตรหนึ่งแล้วครับ
สามบ่ผมคิดว่า
ฮะ
สามลิตรได้บ่
นี่ลิตรหนึ่งนี่
บ่ข่อยใส่อันที่สามไป
ก็
สามลิตรกว่าเนี่ย
ตีตีตีสองกว่า
สองกว่าเนาะสองกว่าสามบ่
แต่ว่าเห็นพอจะเติมตะกี้กับประมาณสามลิตรแหละ
โอ้โหเว้ย
ที่ว่าเติมขั้นเก่านะ
ตีไปสาม
แต่ว่า ตัวนี้มันใหญ่กว่าโคซื่อเนาะ
โมโหเพื่อน สามเทียบเท่ากันละมั้ง สามลิตรน่าจะประมาณสามลิตรบ่สามลิตรหน่อยๆบ่หรือว่าสองลิตรกว่าบ่
สามสามละ สามละเขาว่า
บ่ น่าอยู่น่าจะหลายกว่าสามอยู่มั้งเนาะ เริ่มปิ่มเลยไหมเริ่มปิ่มแล้วเริ่มปิ่มแล้ว น่าจะประมาณสาม
เบ็ดเบ็ดเบ็ดเซ็ตสามหน่อยหน่อย
สามบ่เนาะ ก็บ่แน่ โอ้ยดิน โอ้ดินเยอะมากเลยพี่น้อง เช็ดเอาก่อน แต่นอนใหม่มากเลย
เสียบครับน็อตครับน็อต
น็อตใหม่มากนะครับนี่ เก๋านอกเก๋านอก อืม
ก่อนนอกแต่แน่นในครับ
เบิ่งทีละน็อตมัน
โอ้โหเลื่อมพระภาพเพิ่นว่า
เบิ่ง เรื่องพระภาพเลยโอ้ย กำลังเงือด น่าเรือมากเลย อัดเข้าไปอีกครับ
เอาละครับ
อัดเข้าไปอีกดูพอไหม
เบ็ดเสร็จน่าจะประมาณสามนิดๆครับ
อ่าไม่พอ ไม่พอครับไม่พออ้าวไม่พออีก
น่าจะใส่อีกประมาณสองเป๊กครับพอดี
สอง
<laughs>
โอ้แต่ใส่หมาเลยเจ้าใส่จริงเลย
ตีรวมๆน่าจะสามสามหนึ่งสองตามยี่ห้อรถแหละครับ สามลิตรหน่อยๆ
หล่นเลยวะเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับ
ยังไง
เก็บให้หมดครับน้ำมันมันเหลือ
หล่นออกเลยก่อน
อ่าเรียบร้อย
ยังไงวะ ยังไงวะเอ้ยจังหน่อย
โอ้ยมันพอแล้วเด้
แม่นบ่
มันออกมาเลยนะ
เดี๋ยวจังเที่ยวขึ้น ระดับนี้นะครับอันนี้เผื่อไว้
เอาละครับ
เผื่อว่ามันล้นลงมา ล้นอย่างโอ้ล้นแล้วล้นแล้วพี่น้องโอ้ย
เรียบร้อยครับน้ำแตกครับ
ว้าวไป
น้ำแตกและแยกทางครับ
น่าจะ เจอกับเพื่อน
เรียบร้อยครับเยิ้มครับ ไม่ต้องใส่หมวกก็ได้ครับไว้ใส่โซ่รถก็ได้ครับ
โมโซโลยังแพงนี่น้ำมันดำ น้ำมันเกียร์ก็ขึ้นนะครับโอ้ยถังมันบ่แพงเอ้ามันถัง
ขอ
มันก็พอแล้วนี่คนน่าจะซื้อถังเดียวเว้ย
แมน
กูเลยทำมาหลายนี่
ทั้งมันเอาไว้ใส่ล็อกกี้
โอ้เปลี่ยนน้ำมันเกียร์มันเหรอ
อืม
อัน แน่นครับ
เรียบร้อยครับ
อืม
รอบแรกสามก๊อก รอบสองสี่ก๊อกรอบนี้จะกี่ก๊อกครับ
กล่องเดียวกับพ่อเราเนี่ย
ก๊อกเดียวแต่ป๊อกป๊อกป๊อกเขาบอก
อ้าวมันปอกทางนี้บ่ได้นี่ว่ะ
<laughs>
อ้าวบ่ถนัดเด้อบ่ได้ครับ
เอาครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เอาละ
อ้าวเรียบร้อยครับเสร็จสิ้นภารกิจ เก็บของครับ
เสร็จแล้วครับผมเปลี่ยนเสร็จแล้ว เอารถเข้ามาเก็บนะครับ เอา ให้ก๊อฟแก้วพาลายถ่ายนะครับ
ได้เวลากลับเข้ากุแล้วครับ ฝนลินแป๊บแป๊บ ฝนตกแดดออกครับ นกกระจอกจะออกจากรังแล้วครับ ฟ้าๆหน่อยเด้อมันลินแรงแล้วดิ พาเจ้าแคทเข้าบ้านครับฝนตกครับ ไปแล้วไปแล้ว พาสุดหล่อเข้าร่มหน่อยครับ เดี๋ยวสีเป็นรอยครับ เดี๋ยวสีมันจืดหมด มาแล้วครับ เก็บคอสักหน่อยเดี๋ยวหลังคาเป็นรอย ดูครับโฉมหน้าครับโฉมหน้าครับ โซเฟอร์ครับ บอบอ เสียนนท์ครับเสียนนท์ เสียนนท์จะเล่นหลังคาหรือเปล่าครับ โอ้ห่างแค่คืบเดียวด้วยหลังคา ห่างแค่คืบเดียวด้วยหลังคา บอบอมาเลยมาเลย มาเลยมาเลย อีกอีกจังหน่อย พ่อพ่อ เรียบร้อยครับเก็บเข้าร่ม ขอยตกใจว่าหัน คอยอันนี้คิดว่าถ้ากดกองกลับ คอยเห็นหน้าคอยอยู่ในกระจก เรียบร้อยเรียบร้อย เข้าบ้านครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งได้ครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เสร็จ เรียบร้อย
เอาจะกดเราบ่
ยัง
เฮ้ยอย่าเพิ่งกด เดี๋ยวจะบอกอีกมันต้องมา ปิดแบตไว้ก่อนที่แบตจะหมด หลังจากจอดเสร็จนะครับผม
เจริญโชคครับ เข้าบ้านนอนครับ
เราต้องมาปิดตรงนี้มาเบิ่งมาเบิ่งมัน นี่ กัน แบตหมดนะครับนี่ ตัดไฟไว้ก่อน นี่ตัดไฟไว้
เก็บนะครับ
ปิดอ่าอ้าวพอครับผม นี่ปิดไว้
ปิดเรียบร้อย
อืมพอ พอจอดนานแล้วแบตหมด
ล็อก ล็อกประตูครับเข้าบ้าน
อ่าครับเสร็จ เสร็จแล้วครับผมเสร็จแล้ว เอาตามนี้นะครับตามนี้
เรียบร้อยครับ เสร็จไปหนึ่งอย่าง
ได้อร่อยแล้วปะ